เอากลับมาในช่วงที่ 3 ของเรานะจ๊ะ
ค่ะ
อ่ะ
ก็อย่าลืมลงทะเบียนกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้ที่ข้างจอนี่เลยค่ะ
ครับ
แค่เพียงใส่เบอร์โทรก็สามารถลงเล่นเกมกันได้แล้ว ทำอะไรเป็นไร
อยากเต้น <laughs> นะครับในช่วงที่ 3 นี้ใครที่ยังไม่ได้ร่วมสนุกเล่นเกมกับเรานะครับ
ค่ะ
คลิกมาเลยข้างหน้าจอนี้นะครับ
ค่ะ
www.liketv.co.th นะครับ
ค่ะ หรือจะผ่าน facebook.com/liketv.co.th ค่ะ
จ้ะ อยากไปอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
เห็นบอกจะพาไปไหนอ่ะ
อ๋อ นี่พาไปเล่นแอปพลิเคชัน
ไปกินด้วยเปล่า
ใช่ ไปกินเที่ยวช็อป ฟรีหมดทุกอย่างเลย
เฮ้ยพี่เฮ้ยกำลังบอกไม่มีตังค์ฟรีเหรอ
ฟรี จริงเหรอ
กินเที่ยวช็อปฟรีหมดเลยเหรอ
ใช่ แน่นอน
เลี้ยงเหรอ
ไม่เลี้ยง
อ้าวทำไงอ่ะ
เราต้องเล่นผ่านแอป
แอปแบลอ่ะ
Buzzy Bee ไม่ใช่แอปแบบแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน ไม่แต่พี่ใช้โทรศัพท์แบบ
you know
Android นะเล่นได้เหรอ
ค่ะเล่นได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ่าน CP ISO หรือว่า Android
เฮ้ย CP ซื้อไก่นะ
ไม่ใช่หรอ พูดผิด พี่
อะไร เฮ้ยพี่ไม่ได้ไปซื้อไก่ว่ะเฮ้ยพี่ไปหา CP ไหม
เออขอโทษ ไม่ใช่พูดผิด
PC ก็ได้ Android ก็ได้สมาร์ทโฟนก็ได้
เออ ปล่อยมุกอะไม่รับมุกเลยอะ
อ๋อพี่ขอโทษพี่ขอโทษนะ
อ่ะ
ได้ทุก OS เลยแล้วกันไม่ว่าคุณใช้
ค่ะ
OS อะไรนะครับเพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนี่ยผ่าน
อืม
App Store นะครับแล้วก็
ค่ะ
Google Play Store ด้วยนะครับ
อืม เพียงพิมพ์คำว่า Buzzy Bee Buzzy Bee
www.bucceebees.com. Yeah, exactly. Yeah, you know. Yeah, okay.
<laughs> อะไร
<laughs> นะฮะ
เออค่ะ
ก็เข้าไป www.buzzybee.com นะครับ
คือแอปนี้นะคะ เพียงแค่เล่น Facebook ผ่านที่แอป ไม่ว่าจะเป็นแชร์กดโหลด กดไลค์ หรือว่าจะเป็นพูดคุยทำ quest เขามีทำ quest ด้วยเพื่อแลก point
เขาให้ login เข้าไปใช่ไหม
ใช่
โอ้ยพออะไรลงท้ายด้วย
คือ
in in นี่พี่ชอบมากเลย
ทำไมคะปิ๊บอิน
ไป in อมอน in
Holiday Inn
เงี้ยพี่แบบแบ๊วมากเลย
เออ อันนี้คุยเรื่องแอปนะ
แต่นี้คนละ in นะฮะเข้าไปเลยครั้งแรกเนี่ยคุณรับ
ค่ะ
point ไปเลย 2,500 point ด้วยกันนะครับ
ใช่
point เนี่ยคุณสามารถที่จะนำไปแลกในส่วนของสมนาคุณหรือโปรโมชั่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นสปาที่พัก
เขาใช่ บัตรรับประทานอาหาร
โอ้โหเยอะมาก
ตั๋วหนัง
เต็มเต็ม พูดถึงแอปนี้แล้วถ้าพี่ไปสมัครแล้วนะพี่ไปคนเดียวมันก็แบ๊วๆมีหญิงด้วยเหรอ
พาหญิงไป พา เขาเหมาะสำหรับสาวๆเนอะเฟิร์นว่า
พี่หาไม่ได้อะหญิงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีหญิงอ่ะ
พี่หาได้แต่ผู้ชายอ่ะ
พี่ไม่มีหญิงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แนะหน่อยเลย
เออ ก็เลิกเปลี่ยนเพศเถอะก็จะได้มีสักที
จริงเหรอ
อืม
ยังไม่ตีสองยังไม่เปลี่ยนอีมี่ <laughs> ถ้าตีสองแล้วอะไรก็ได้
<laughs> โอ้
พี่อยากมีหญิงอ่ะช่วยพี่หน่อยเด้มีเพื่อนมาแนะนำหน่อย
มี
เฮ้ยเพื่อนผู้หญิงผู้ชาย
ชอบสไตล์แบบไหนดีวะชอบสเปคแบบไหน
ชอบล่ำล่ำหนวดเฟิร์มเฟิร์ม
ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย
อ๋อผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงชอบแบบขาวๆ
อ๋อ ได้อ่ะ ขาว
หัวนะที่ขาวอ่ะ หัวแบบขาวๆเออ
หัวเนี่ยหัวงอกอ่ะไม่เห็นนะเนี่ยผมงอกอ่ะ
เฮ้ยอย่า งอกจริงเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโกก
อ่ะเดี๋ยวเฟิร์นพาไปดู
ชอบ มีป่ะ
VTR ก่อน
เฮ้ยแหลมเปล่า
แหลมแน่นอนไม่แหลมนะให้ตบเลย
ขอชมตบก่อนได้ไหม
ตบคนพามานะ
ขอชมดีกว่า
โอเคไปค่ะ
Poker face.
เฮ้ยพี่เป็นคนขี้อายอ่ะเฟิร์น
เฮ้ย จริงเหรอ
พี่แบบสารทำ
พี่ก็ไม่ต้องขี้ดิเวลาอายอ่ะ
เฮ้สารสัมพันธ์ทำไมตีกับผู้หญิงไม่เก่งไงแล้วเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
จริงเหรอ นี่ไง
เอาเพื่อนมาแล้วเหรอโหพี่แบวพี่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนมาแล้ว
โอ้โห อะไรอ่ะนี่คือมุกเหรอเนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวก่อนนะใส่แว่นก่อนนะเอ้ย เฮ้ยกล้องไม่รับอ่ะกล้องไม่รับอ่ะ
มีมุกอีกแล้ว
เฟิร์นพี่มีอะไรจะพูดคำหนึ่งได้ไหม อะไรของมึงเนี้ย เฟิร์น แนะนำตัวกันนิดนึงดีกว่าสาวสวยของเราในวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อดีมค่ะ ชื่อนางสาวกาวุฒินานนท์ค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
อายุต้องบอกด้วยไหมเอ่ย
ชื่อดีม
อายุ
อายุ
อ่ะ
ต้องบอกด้วย
ยุหน่อยว่ะยุ
อายุ 24ค่ะ
เฮ้ย24 พูดเป็นเล่น
อ๋อ ชอบป่ะ
จริง
เฮ้ยรุ่นเดียวกันเลยไม่ต้องเรียกพี่
ชอบป่ะ
จริงป่ะคะเฮ้ย
กำมือ
อันไม่รุ่นดีเมื่อกี่ปีที่แล้วที่ลองจับมืออะ
มันแน่นอะ
เก็บใส่เป๋าไว้ดมบ้านด้วยเอ้ยดมคนเดียว
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ไม่แบ่ง
เพื่อนเขานะ
อ๋อดีมอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกันเพื่อนกัน
นี่ยังอยากจะเอามาให้ดมนะเอาดีมออกมานานยัง
หึออกมานานคืออะไรคะ
อืม
ออกจากใจพี่มา
โอ้
อุ้ย
ย
ทำให้ใจพี่เว้งว้างอยู่เงี้ย
อุ้ยเขาไปไม่ถูกเลย
ไม่ทันแล้วเออไปไม่เป็นเลย
อ่ะ
แล้วตอนนี้
ถามดีมก่อนละกันเห็นเมื่อกี้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลย จะเจนเวทีอย่างผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า
อะไรอ่ะไม่ได้เจนเวทีนะเขา
ผ่านผลงานอะไรมา
มีบ้าง
เรียบร้อยอ่ะ
บ้าง
มีบ้างค่ะก็ทำพิธีกร
พิธีกรด้วย
อืม
ก็ของทททก็ประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยว
ทุยทุยทุย
ไม่ใช่
รายการเกี่ยวกับกระบือแน่เลย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
อ๋อการท่องเที่ยวแห่ง
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีแบบถ่ายแบบทั่วๆไปอะไรเงี้ยค่ะก็ซุปเปอร์
ประเทศไทย อืม
อืม
คาร์อะไรเงี้ย
จ้า
ค่ะ แล้วปกติเป็นคนที่ชอบผู้ชายแบบไหนอะ
ชอบผู้ชายเหรอเอาแบบจริงจังหรือเล่นนะ
เอา จริงๆเลยจริงๆเอากายภาพก่อนเอาทางกายภาพก่อน
กายภาพ ชอบผู้ชายแบบลุคสะอาดสะอาดแบบคนข้างๆอะไรอย่างงี้
เฮ้
เอ้
ย
ย
ได้ไปหนึ่งแล้วได้ไปหนึ่ง
เฮ้ย สะอาด
อ่ะ
สะอาดดิมชอบผู้ชายแบบ
เป๊ะผ่าน
ข้อที่สอง
เป๊ะอะเออแบบเป๊ะๆทุกอย่างนิดนึง
เป๊ะเอาเป๊ะป่ะอย่างนี้เป๊ะป่ะ
เดี๋ยวพี่เกาตูดมาดมก่อนแป๊บ
เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้หนูก็ชอบนะ
มีขี้เปียกติดมาด้วยอะ
พี่เปียกมันเกาอีกอย่างหนึ่งครับผมน้องเฟิร์น พี่ไม่ได้ล้วงมาเลยขนาดนั้นชอบผู้ชายสะอาดสะอาด
อือหือ
แล้ว
อ่า
ชอบลุคแบบสะอาดสะอาดแล้วก็จะมีม่านิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอีก มานิดนึง
ค่ะ
เออ
อ๋อ
แล้วก็ในเรื่องของอุปนิสัยล่ะชอบผู้ชายไง
ดิมชอบผู้ชายแบบขี้เล่นอะไรเงี้ยแล้วก็สนุกสนานคือไม่นิ่ง
สนุกสนาน ไม่นิ่ง
ไม่ขรึมจนเกินไปอะไรเงี้ย
เออ
ก็แบบพาเราฮาอะไรเงี้ยชอบฮา
อืมค่ะ
แล้วมีแฟนยัง
ยังอะสิหายอยู่
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
จริง
เฮ้ยทำไมชีวิตเราสองคนนี่เหมือนกันเลย
ๆช่างคล้ายกันใช่ไหมคะ
จริงเหรอคะ
เออคล้ายกันมาก
อาทิตย์ที่แล้วยังไม่โสดอยู่เลยอะ
นี่ไงมันถึงเป็นที่มาของ topic ของเราในวันนี้
อ่า
ยังไงเอ่ย
ทำไมผู้หญิงถึงโสด
เขาบอกว่าผู้หญิงที่ไม่มีแฟน
อืม
เพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะว่าผู้ชายขาดตลาดหรือว่าผู้หญิงผิดตลอด
เออคิดว่าไง
เออนั่นน่ะสิ
อ่ะถามก่อนทำไมถึงโสดดีกว่า
อืม
มันก็ยังแบบเจอคนที่แบบมันยังไม่ใช่ซะทีเดียวอะไรอย่าง
อ๋อ
คนยังไงถึงจะใช่
เงี้ยก็เลย
คนอย่างนี้ใช่ปะ
คืออยากเราชอบความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยสมมติแบบมาจีบเอ้ยบอกเลยศึกษาดูใจกันอะไรอย่างงี้
เออ พี่มีเมียแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอคะ
แบบไม่ใช่คนอย่างเงี้ย
เออ ไม่ใช่คน
ดูน่ากลัว
มา ด่าเมียพี่หรือด่าพี่ที่ไม่ใช่คนเออพี่ชัดเจนเลย
อ๋อ
พี่มีเมียแล้ว
อ๋อ
พี่ไม่มีเวลาให้
อ๋อ
อืม
พี่ไม่มีเงินด้วย
อ๋อ
เสียวได้เป็นครั้งคราวเงี้ย
เอาอย่างเดียว
เออ
เออ
แล้ว
ชัดเจนปะ
ถามดิว่าจะเอาไหมไม่เอาตั้งแต่มีเมียแล้ว
เออ นี่พี่เอาตั้งแต่ยังไม่ได้ตอบแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
ตอบช้ามาก
ตายตายตาย
อ่ะ
เออ
ค่ะ
อาจจะไม่มีแฟนใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วคิดว่าอะไรเพราะอะไร
ค่ะ
topic ที่เราวันนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะ สามารถที่จะแชร์กันได้ทาง Facebook ด้วย www.facebook.com/liketv.co.th ความคิดเห็นจะตรงกับน้องดีมหรือเปล่า
ค่ะ อ่ะ
ระหว่างอะไรนะ ผู้ชายขาดตลาด
ระหว่าง ผู้ชาย
อ่า
ขาดตลาดหรือว่าผู้หญิงผิดตลอด
ผู้หญิงผิดตลอด
เออ ผู้หญิงผิดตลอด
คิด
อืม
เออคิดว่าไง
ว่าไงคะ
หรือว่าผู้ชายขาดตลาดมากกว่าคืออาจจะยังไม่ตรงสเปคเราไงเราก็อาจ
หรอ
อ๋อ
จะแบบว่ายังดีกว่ายังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชายไปเป็นเกย์หมด
เออเยอะนะ
เยอะเหรอ
ชอบป้าชอบเกย์ป่ะคะ
ก็ชอบแบบชอบก็คือก็เขาก็น่ารักดีนะคือผู้ชายลุคเก๋ๆคือเขาก็จะมีลุคแบบเฮ้ยดูดีว่ะอะไรอย่างเงี้
อืม เออดีว่ะ
อืม
ยเออเขาดิมชอบผู้ชายแบบลุคแบบคลีนคลีน
เออ
อ๋
หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ แสดงว่าเคยมีแฟนมาแล้ว
อ
เคย
ใช่ไหม
อ๋อ
เคย
เออ เลิกกันเพราะอะไรอ่ะ
<laughs> เลิกกัน
อย่าบอกว่าเข้ากันไม่ได้พี่ไม่เชื่อ
เพราะว่าเข้ากันตลอดอะ
โอ้โห
เฮ้ย
แบ๊วเลย
ไม่มีเวลาให้กันมากกว่าค่ะคือต่างคนต่างไปอะไรอย่างงี้
คนต่างไปไม่มีเวลาให้
อืม
ใช่
กัน
มีแฟนมาแล้วกี่คนนะคะ
ดีเหรอสี่คน
สี่คน
สี่ ยังไงวะ
<laughs>
มันจริงสี่ ไอ้ตรงฮิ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 นี่มันคืออะไรอีกสี่เนี่ย
อะไร
กิ๊กมั้งกิ๊กไม่ใช่ไม่ใช่สี่คนสี่
อืม
อ๋อ
คน
เราคิดว่าเซ็กกับความรักเนี่ยสำคัญไปด้วยกันได้ไหม
เออ เออ
ก็ไปด้วยกันได้นะดีว่าก็มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างความรักแล้วก็เซ็กส์มันก็สัมพันธ์กันอยู่แล้วอะ
อืม
สำหรับดิมเองเซ็กสำคัญ
ความรักสำคัญกว่าของดีว่า <laughs> ใช่
เราว่าสำคัญกว่า เออ
ไม่เหมือนพิธีกรชายเลยอะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ยังไงคะ
เซ็กสำคัญที่สุด
ไม่เหมือน ครับพี่ พี่ติดสกปรกด้วยครับผมชอบแบบซาดิสปาเถื่อนเออนะฮะเอ้าถามนิดนึง อย่างนี้เนี่ยยังไม่มีแฟนเนี่ยเคยมีคนเข้ามาจีบบ้างไหม
อ่าฮะ มีค่ะก็มีตลอด
มี แนวไหนแนวไหนแบบแปลกๆมีไหม
อุ้ยถ้าแบบแปลกๆนี่มีเลยแบบแนวแบบเรโทรแบบ hardcore hardcore หน่อยอะไรเงี้ยเดินมาถือบุหรี่ถือบุหรี่ด้วยอะไร
เดินมาเดินมา ถือบุหรี่
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ปุ๊บแล้วหันมาตดใส่หน้าอะไรอย่างงี้มีไหม
ไม่ใช่ หันแบบเอ้ยเราขอเบอร์หน่อยดีอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
ซึ่งแบบเฮ้ยไม่ใช่ละอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบผู้ชายสูบบุหรี่
อ๋อ
ใช่
ด้วยโอ้โหพี่นี่เกลียดบ้าตายเหมือนใจเลย
ก็แบบ อุ้ย
อ๋อเกลียดมากเลยคนสูบบุหรี่
อันผู้ชาย
นี่พี่ผู้ชายหรือเปล่าคะ
บ้างบางทีเออนะฮะแล้วเคยไปจีบผู้ชายไหม
เคยไปจีบเหรอก็มีนะมีแอบแอบชอบก็แบบ
มีเหรอ
บอกเขาเอ้ยชอบนะคะอะไรอย่างเงี้ย
บอกตรงๆเลยเหรอ
อืม
ใช่เพราะเรา
ราศีอะไรเนี่ยเราอะ
กุมค่ะราศีกุม
ราศีกุม
ราศีกุม เนี่ยไง เป็นคนที่ต้องการคนเข้าใจธาตุลมเรื่องบนเตียงเกิดจากความสุขใจโอ้โหตรงเลยวันนี้ราศีของเราเป๊ะเลยนะ
เป๊ะค่ะ
เห็นไหม
อืม
เออชอบคนอายุน้อยกว่าหรือมากกว่า
อายุมากกว่าค่ะ
เพราะอะไร
อ๋อ
เพราะดิมชอบแบบให้คนดูแลอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าแบบเป็นผู้ใหญ่อะเขาแบบเฮ้ย
อืม เป็นง่อยเหรอ
ไม่ใช
บ้า <laughs> ไม่ไม่แต่บางทีก็อยากเป็นง่อยในบางที
่ เขาเป็นง่อยเขาจะมานั่งตอบคำถามพี่ได้ไงเรา
เอ อ
เออเออเออทำไม
ขัดใจ
ชอบที่อายุมากกว่า
ใช่ค่ะ
มากกว่าสักกี่ปี
สักประมาณ3-5 ปีก็โอเค
ถ้า10 ปีอย่างเงี้ย